ไม่เป็นไรรอรอมันบวกด่วนไปละ
มันวิ่งไปทางนู้นคุณวิน
น่า น่าจะหน้าบ้าน ใช่ใช่ขอบบ้าน
อ๋อมันไปบวกแล้ว คานไปคาน
วง
เดินเดินไปเดินไป
วงมาเด้อ
ไปตุยหลังมันไปตุยหลังมันได้โอกาสแล้ว
นั่นไงบอกละ
เตรียมเล็งไว้
โอ้โหสองตัว
อืมอืม
หลบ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  เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน
มัน ชุบมันชุบ
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่นอกมันอยู่นอกยิง โอ้จำ
มันมาละมันมาละ
เอาเยอะอีกมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ โอ้โห
เฮ้ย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 
ยิงมั่วไปเลย
เฮ้ยข้างหลัง เออนั่นแหละ
มั่วไปเลยโอ้
ชนะเฉยโอ้โหสุดยอด
โหแม่ง แม่งเด่นเลยเอาใจไปเลยเอาไก่ไปกินเลย
เฮ้ย
ลุ้นลุ้นมากเลยเนี่ย
โอ
โอ้ย
้
โดนแฟดแล้ว
ไม่
หัวใจจะวาย
ว่า ว่าว่ามันโดนแฟดตัวเองด้วยมันอ่ะโดนแฟดตัวเองด้วย
เออเออใช่ใช่
ใช่ใช่ โดนแฟดตัวเอง
มันมันปาชิ่งกำแพง
ไม่งั้นคุณวินก็น่าจะซีมองไว้
โคตรเจ๋งเลย สุดยอด